เลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ท่านรายใหญ่ของเราด้วยนะครับนะก็ขอขอบคุณมากเลยเลยนะครับเพื่อนๆที่มาเป็นสปอนเซอร์ของของเรานะครับ ส่วนใครที่อยากเป็นสปอนเซอร์นะครับรายละเอียดใต้คลิปนะครับเพื่อนๆอ่านไลน์ดีๆก่อนทักไลน์มานะครับไม่อ่าน <laughs> รายละเอียดดีๆก่อนทักไลน์มานะครับเนาะประมาณนั้นนะครับ นี่เลยนะครับสปอนเซอร์รายใหญ่ของเรานะครับ นะ โอเคครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับไป <coughs> โอเคนะครับก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกท่านด้วยนะครับก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับวันนี้ก็เลิกงามยามดีนะครับเนาะผมมาได้ผมมาถึง หนึ่งร้อย เอ็ม แล้วนะครับเพื่อนๆโอ้โหผมดีใจมากเลยนะครับนะ อี พี ก่อนอ่ะมี สี่สิบ เอ็ม ใช่ไหมครับ อี พี นี้แม่งกดมา เจ็ดสิบ เอ็ม นะครับโอ้โห หนึ่งร้อยสิบ เอ็ม ครับโอ้โหผมดีใจมากนะครับนะอันนี้ตัวนี้เป็นตัวรองของผมนะครับเพื่อนๆอย่าอย่าเข้าใจผิดนะไม่ใช่ตัวหลักของผมนะตัวหลักผมอ่ะมีเงินน้อยกว่านี้อีกนะครับมีประมาณ M ครับติดบางบางวันก็ไม่มีพอวาร์ปนะครับช่วงนี้ยังดีนะมันมีกิจกรรมวาร์ปฟรีนะครับเลยรอดตัวไปนะครับตัวหลักนะ <laughs> ผมไม่อยากเปิดเข้าตัวหลักอะครับเพราะว่าเปิดทีไรแม่งหัวร้อนทุกทีนะครับนะ ผมก็เลยมาเปิดตัวรองเอานะครับนะ เพื่อนๆอาจจะงงนะครับว่าตัวรองผมอ่ะ มันทำไมถึงรวยนะครับพอเพราะว่าผมเอาตัวหลักผมลง ลงเดดบอสลง หอลงทุกอย่างครับสบายเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรนะฟาร์มเกิดตื่นตื่นเช้ามาฟาร์มอย่างเดียวนะครับชิวๆนะสายฟาร์มที่แท้จริงนะครับ โอเคเนาะ ส่วนใครที่อยากรวยไวมีวิธีครับตีบวกนะครับแต่ไม่แนะนำนะครับเดี๋ยวจะได้ลบเกมเหมือนผมนะผมลบสองรอบแล้ว <laughs> โอ้โหไม่ไหวนะครับเพื่อนๆอย่าหาทำนะ ตีบวกนี้ผมบอกเลยอย่าหาทำนะครับเก็บเงินซื้อเอาดีกว่าครับแต่พอเมื่อ เมื่อเพื่อนๆถึง จุดจุดหนึ่งแล้วไม่ไม่ไม่อยากกล้าซื้อนะครับเมื่อถึงร้อย เอ็ม อ่ะเพื่อนๆจะไม่กล้าซื้อเพื่อนๆจะคิดแล้วคิดอีกคิด คิดกลับไปคิดกลับมาสุดท้ายก็ไม่ซื้อนะครับเหมือนผมนี่แหละ นะ พอถึง ร้อย เอ็ม แล้วไม่อยากซื้อนะครับเป้าหมายต่อไป ห้าร้อย เอ็ม นะครับเพื่อนๆนะมันไม่ยากนะครับ ขอแค่ใจเราตั้งตั้งใจพอนะครับเนาะวันนี้ผมก็จะมาบอกนะครับจุดฟาร์มนะครับเพื่อนๆว่าผมฟาร์มจุดไหนนะครับได้เงินวันละกี่ เอ็ม นะครับไปไปดูจุดแรกกันเลยนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะ อ่าจุดแรกผมก็จะไปจุดนี้เลยนะครับจุดประจำที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะครับ จุด ไอ้สงครามนะครับลากลากไอ้มินิใส่กันตลอดนะปัจจุบันไม่ค่อยมีแล้วนะครับเพราะว่าคนอ่ะไปฟาร์มแมตช์ใหม่กันเอ้าผมอัพมาผิดนี่หว่า <laughs> เย็ดเข้มาผิดนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่มันต้องแมตช์นี้นะครับมัวแต่โม้นะครับกดผิดนะ แมตช์เนี้ยถ้าใครมาไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวไอ้ท้ายคลิปผมจะเดินมานะครับ นะ ถ้าใครมาไม่เป็นนะ ท้ายคลิปผมก็จะเดินมานะครับ จุดฟาร์มผมอยู่ตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ย จุดฟาร์มผมอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อ่า ตรงเนี้ยเรากด เราใส่การ์ดธาตุดินยิงนะครับ เนี่ย การ์ดธาตุยิงนะดินนะครับ หามาใส่นะครับ อ่า ผมจะใส่การ์ดธาตุดินยิงนะครับ เพื่อนๆคิดคิดว่าปัจจุบันเท่าไหร่ แต่ก่อนใบ สี่ เอ็ม มาดูปัจจุบันครับ โอ้โห เย็ดเค <laughs> ผมนี่ ถ้าใครซื้อสมัยก่อนใบละ สี่ เอ็ม นี่เจ็บใจมากนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้โคตร โคตรแบบอำนวย อำนวยสายฟรีเลยนะครับ สายฟรีอย่างเรามันต้องขยันนะ ขยันก่อนสายเติมสิบเท่านะครับ นะ สมมุติสาย สายเติมฟาร์มอย่างเดียวนะครับ สายฟรีเราต้องทำเคสทำอะไรให้มันได้เยอะๆนะครับ อ่า ผมก็จะล็อกสองตัวนี้เลยนะครับ อ่า โอเค ผมไม่ได้ยิงแรงอย่างที่เพื่อนๆคิดเลยนะครับ เห็นไหม ผมไม่ได้ยิงแรงเลย เพราะว่าผมลืมกดไฟนะครับ เย็ดเค เอ้ย ลืมได้ไงเนี่ย นี่นะครับ อ่า ก็ยิงประมาณอยู่ นั่นแหละครับ เท่าที่เห็นแหละครับ ไม่ได้ยิงแรงเลยนะครับ ไม่ได้ยิงเวอร์ เหมือนตัวหลักของผมนะ ตัวหลักน่าจะยิง สองสาม เอ็ม นะครับ แต่ตัวนี้มันตัวกระจอกนะครับ สายฟรีอะครับ ต้องเข้าใจใช่ไหมครับ อ่า ฟาร์มอยู่เนี้ยเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ ฟาร์มอยู่เนี้ยผมบอกเลยยันเลเวลหกสิบนะครับ ฟาร์มอยู่ตรงเนี้ยยันเลเวลหกสิบเลยนะครับ ไม่ต้องไปไหนนะครับ ถ้าใครชอบเงินสดนะครับ อ่า แต่ถ้าใครชอบ แต่ถ้าใครชอบแบบมีขยะขายด้วย แต่ผมไม่แนะนำนะ เพราะว่าผมก็ยังไม่ไปนะครับ เพราะว่าผมยิงมันไม่ตายนะครับ แต่สำหรับแนะนำสำหรับคนที่ damage เยอะนะครับ อ่า เป็นจุดนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ขยะนี่ผมบอกเลยว่าขายออกทุกวันนะครับ ไม่ ไม่ใช่ทุกวันเนี่ยครับ ขายออกครึ่งวันก็ ก็หมดครับ เนี่ยแมตช์เนี้ย อ่า ไปไม่ได้นะครับ ผมก็ ผมไม่เคยไปนะ มันเลยไปไม่ได้ ผมจะเดินไปแล้วกันนะครับ อ่า ไปที่เมืองนี้ก่อน แล้วก็เดินไปนะครับ โอเค มันไปทางไหนเลยทีเนี้ย เดี๋ยวผมหาก่อน อยู่นี่ใช่ไหม เนี่ย ผมจะไปยังไงวะ อ๋อ ก็กดจบ เอช เค เอ้ย ผมก็งงอยู่ตั้งนานว่าผมจะไปยังไง ไป แลนซัวเดียวนะครับ อ่า ก็ ก็กดตามผมมาเลยนะครับ เมื่อ เมื่อท่านผู้ชมมาถึงแมตช์เมื่อกี้ มันต่อจากแมตช์เมื่อกี้เลยนะครับเพื่อนๆ แมตช์ที่ผมฟาร์มเมื่อกี้ครับ นั่นแหละครับ แล้วก็เดินสัวเดียวมาทางนี้เลยนะครับ ยาวเลยนะครับ นะ อันนี้ไม่แนะนำนะครับสำหรับ damage น้อยๆเหมือนเหมือนเหมือนผมนะ ฟาร์มเมื่อกี้ดีแล้วนะครับ ไม่มีคนฟาร์มด้วยนะครับเพื่อนๆ ผมบอกเลยไม่มีคนฟาร์มอ่ะเมื่อกี้เห็นไหมผมไปฟาร์มอ่ะไม่มีใครเลยนะครับ เพราะว่าเขาไปฟาร์มแมตช์แมตช์ที่ผมบอกนี้หมดนะครับ เพราะว่าแมตช์เนี้ยขยะมันขายออก แล้วเงินได้เยอะด้วยนะครับ แต่เราไม่มีสิทธิ์นะครับ เพราะว่าเรายิงเบานะครับ แต่ถ้าใครของแน่นแล้วก็จัดเลยนะครับ ถ้าใครเล่นมาโดนแล้วนะครับ จัดเลย ไม่ต้องกลัวนะครับ แมตช์เนี้ย ก็เดินต่อจากเมื่อกี้มาเลยนะครับ ง่ายๆครับ สบายนะครับ สไตล์ เอ็ม เอ อี นะ โอเค ก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะไป save ไว้นะครับ เผื่ออนาคตผมยิงแรงขึ้นนะ ผมก็จะมา buy มันอยู่นะครับ นี่นะครับ save ไว้ก่อนนะครับ อนาคตเราก็อาจจะได้มานะครับ จุดที่ฟาร์มนะครับ มีสองจุดนะครับเพื่อนๆ เนี่ย จุดที่ฟาร์มมีสองจุดนะครับ อันผมบอกเลยนะว่าแมตช์เนี่ยผมไม่เคยมานะ เห็นไหม warp save ผมก็ยังไม่ได้ save เลยนะครับ แต่ตัวหลักผมอ่ะคือมาตลอดนะครับ มาทุกวันนะตัวหลักผมนี่จุดแรกนะครับ ล็อกสามเป้านะครับ อ่า ใส่ใส่ตีขนาดใหญ่นะครับ เอ้ย ตรงเนี้ยใส่ตีขนาดเล็กนะครับ เพราะว่ามันไม่มีตัวไอเป็นหมาน้ำตาลนะครับ ผมไม่แนะนำเท่าไหร่นะ เนี่ยตัวเนี้ยเราต้องตัวเนี้ยคือทีเด็ดของเราเลยนะครับ มันจะ drop ไอจรวดนะครับ บั้งไฟอ่ะ ไม่มีในนี้นะ เดี๋ยวผมถ่ายรูปอะถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกก่อนนะ โอเค น่าจะได้แล้วแหละ ฆ่ามันก่อน โอ้โห ดูครับยิง โอเค ฆ่าละ ไม่สามารถกดธาตุได้นะครับ เพื่อนๆ ไม่สามารถกดธาตุได้นะครับ แต่กดธาตุลมเอานะ เพราะว่าตัวข้างๆอ่ะมันจะธาตุลมแรงเห็นไหมครับ ตัวเนี้ยจำเป็นมากนะครับ เห็นไหมขยะเป็นจรวดเนี่ยครับ วันเดียวขายออกหมดเลยนะครับ นี่ตรงกลางนี้เลยนะครับ จุดไฮไลท์ฟาร์มนะครับ <coughs> ทุกคนจะมาฟาร์มจุดนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้ว เพราะว่ามันดึกแล้วนะครับ สองทุ่มแล้วนะ แต่ก็ยังมีอยู่ มีไหมฟาร์มจุดนี้เลยตุ้มทีเดียวจัดการเลยนะครับ อันนี้คือถ้าใคร damage เยอะมาจุดนี้เลยนะครับ นะ แต่ถ้าใครเวลน้อย เอ้ยแต่แต่ถ้าใครอยากได้เวลนะครับ ไปอีกไปเมืองต้นไม้นะครับ เมืองที่ผมฟาร์มทุกวันนะ วันไหนผมไม่มีเงินเงินใช้ผมก็ไปฟาร์มแมตช์แมตช์แรกที่ผมบอกอะครับ วันไหนที่อยากได้เวลผมก็มาฟาร์มแมตช์นี้เลยนะครับ นี่แมตช์ต้นไม้เลยครับ อ่า เพื่อนๆน่าจะทำเคสกันหมดทุกคนแล้วนะ แมตช์ตัวเนี้ย แมตช์เนี้ย เนี่ยครับ มาฟาร์มแบบนี้ได้นะครับ นะ ง่ายครับ เนี่ยฟาร์มแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆ ประมาณนั้นนะครับ ไม่ยากนะครับเพื่อนๆ เนาะ <coughs> พยายามถ้าจะถ้าเราเล่นคนเดียวอ่ะ เราต้องแบบเก็บเงินดีๆเลยนะครับ ลงหออะไรก็ยากนะครับ สายฟรีเนี่ยเล่นคนเดียวก็ได้นะครับ แต่เราต้องออนขยันนะครับมันง่ายๆต้องขยันนะครับ นะ ไปหากิวอยู่เลยครับ กิวที่แบบ รับแบกอย่างเงี้ย แบกลงหอลงออราเคิลลงอะไร แบกดันดันกิวดันเดดบอสดัน หออะไรอะไรเนี่ย ไปเลยครับนะ ถ้าไม่มีใครรับก็ รายละเอียดใต้คลิปเลยนะครับ เย็ดเค ขายของอีกแล้ว <laughs> นะ โอเคนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องลาด้วยไฮไลท์เดินมานะครับ ที่เมืองที่ผมบอกครับนะสำหรับใครที่มาไม่เป็นนะ โอเคครับ ไปเลย ดูไฮไลท์กันเลยครับ